ถ้าฟังที่สัมภาษณ์พี่ไม่เห็นประโยคไหนลาออกเลย
คุณ <laughs> ให้มาริโอออกในที่สโมสรปลดคุณต้องจ่ายชดเชยเขานะ
อ่าถูก
เออ
สัญญาเขามีนะเขาเซ็นสัญญาตั้งสามปี
ใช่ เกมนัดสุดท้ายที่เขาจะคุมในบ้านที่เจอกับพีทีประจวบในสุดสัปดาห์หน้าเนี้ยจะเป็นนัดสุดท้ายของเขาแล้ว
ในกรณีที่มาริโอจะออกในเกมที่เจอกับประจวบเนี่ย
อืม
คือ รายวัฒน์เก่งแต่รายวัฒน์ ไม่ได้เหมาะสมกับการที่มาเข้าดูเมืองทองในช่วงเวลาแบบนี้กับเป้าหมายแบบนี้
อ่า
ถ้าใคร ยังเชื่อมั่นในมาริโอเกมสุดท้ายไปเชียร์เยอะ
อืม
ถ้าคุณคิดว่ารายวัฒน์จะมาต่อคิวเนี่ยกับปรัชญาฟุตบอลที่มันไม่ไม่ตรงกัน
อาจจะไม่ไม่ไม่ถูกที่ถูกทางนะ
แล้วก็มันไม่ใช่แค่ปรัชญาเดียวเนาะสเปคผู้เล่น
ใช
ใช่ปีนี้ยังไงประคองมาริโอไปก่อนไม่
ผมม่องเรื่องนั้นเป็นหลัก
โปลิสเทโรเอาชนะเมืองทองสองต่อหนึ่งแล้วก็ล้างสถิติที่ไม่เคยชนะเมืองทองในลีกได้เลยตั้งแต่ปี
เหนือไม่เหนือ
สองพันสิบ นะก่อนหน้านี้ สิบเอ็ด นัดแพ้ หก เสมอ ห้า นี่เพิ่งเป็นการชนะครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปี ดูเหมือนจะถูกจับตาไปที่ที่ปรึกษานะ
ครับ
มิโลวาน รายวัชซะเยอะนะ
ครับ
แล้วก็ลงสนามคุมทีมซ้อมเองด้วย
อืม
พี่ธงมองว่าเมืองทองมีอะไรเปลี่ยนไปไหมได้ตั้งแต่ได้รายวัชมา
เอาเถอะณชั่วโมงนี้นะ
เออ
คือเราขอใช้ชุดข้อมูลเดิมมา พิจารณาในการวิเคราะห์แล้วกัน
จ้ะ
คือในช่วงเวลาแบบนี้ อันดับตกไปที่อันดับสิบสอง
อืม
สิบสองเนาะ
ใช่ใช่
ครับใช่ครับ
สิบสองแล้วก็ มัน มันต้องการถีบตัวเองขึ้นมากับ กับเมืองทองอ่ะแล้ว
อืม
สิ่งที่ได้เนี่ยในกรณีที่มาริโอจะออกในเกมที่เจอกับประจวบเนี่ย
อืม
คือรายวัฒน์เก่งแต่รายวัฒน์ ไม่ได้เหมาะสมกับการที่มาเข้าดูเมืองทองในช่วงเวลาแบบนี้กับเป้าหมายแบบนี้
อ่า
ด้วยสไตล์การเล่นของเขาอืมอะไรเงี้ย
อืมอืม ผิดที่ผิดเวลา
อ่าถ้ารายวัฒน์ไป เชียงราย
อ่า
ธรรมชาติแบบอืม
อ่า
ได้
โอเค
ถ้ารายวัฒน์มาเมืองทอง เล่นไปสักพักถ้าไม่ชนะหรือแพ้ขึ้นมาเนี่ย คือ ข้างหลังอ่ะแฟนคลับอ่ะที่ปักธงตั้งท่าแบบ
อ่า
จออยู่ได้โอ้โหเบื่ออะไรเงี้ยอ่ารอฟาดอยู่แล้ว
รอรอฟาดอยู่แล้ว รอ
อืม
ก็จะโผล่
ฟาดอยู่แล้ว
อืม
มาก็จะออกมา
เอออ่ะก็เมืองทองก็ครองบอลตามทรงนะ
ครับ
เจ็ดสิบสามสิบเหมือนที่พี่เจภาคอยู่พี่เจ ภาคกับอ่าพี่โบปะ
ครับผม
ที่เขาบอกว่ารายงานว่าจ่ายบอลมากกว่ากันครึ่งเท่าตัวใช่ปะ
ใช่ก็ห้าร้อยกว่าพาสอ่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าเทโรแค่สองร้อยกว่า
อืม ครับ
เออ
แต่ถ้าเกิดตัดไอ้บอลที่มันอยู่ข้างหลังกับตรงกลางที่ถ่ายไปแล้วก็ขึ้นไม่ได้ก็ถ่ายคืนหลังอ่ะจริงๆ
อ่าเข้าใจเข้าใจ เออเออ
passing บอลไม่หนีกันหรอก
เออ
ถึงว่ามันหาไอ้สองร้อยกว่าพาสอ่ะทำเพื่ออะไร
แต่มันก็ ก็นี่ไง
ในเกมเมื่อวานคือปกติภาคเนี่ยหรือว่าติดตามเมืองทองมาตลอดเนี่ยจะรู้สึกว่าจะให้กำลังใจ
อืม
การการทำบอลของของมาริโอนะแต่ว่าถ้าเกิดว่า
อ่า
passing บอลแบบนี้แล้วมันไม่ไม่ไปข้างบนอ่ะจ่ายไปจ่ายมาแล้วฟุตบอลมันไม่ไปข้างหน้าเนาะมัน
อืม จ้ะ
มันจะไป
ไม่ใช่สไตล์ forward play อ่ะมันแบบมันยังไงมันต้องเขียนไปให้ได้อ่ะผมไม่รู้วิธีการจะเป็นยังไงนะแต่มันกลายว่ามันเผาเวลาตัวเองอ่ะทั้งที่ตัวเองโดนนำอยู่แล้วก็ไปเล่นอย่างนั้นทำไมอ่ะ
เออ คือ คือครองบอลจ่ายบอลเยอะกว่าแต่บอลไม่ไปลุ้นทำประตูก็ไม่มีประโยชน์นะพี่ธง
แล้วบอลยาวคุณอ่ะพอมาใช้ช่วงหลัง ไม่แม่น
เออ
ทั้งที่ถ้าเกิดคุณเล่นสั้นสลับยาวไปเรื่อยมันก็จะโอเคแต่คราวนี้มันหลายปัจจัยเนาะเมืองทองอ่ะ
อืม
ครับ
มันสะสมมาตั้งแต่เรื่องของแบบผู้เล่นต่างชาติอ่ะพอตอนนี้อ่ะบอร์ดอยากให้ใช้อ้าวใช้ไม่ได้
เออ อืม
อ่ะบอร์ดก็ยอมแล้วมาริโอก็ได้จัดตัวที่ที่ตั้งแต่ได้จัดแล้วเอริกโจฮาน่าก็มีชื่อแล้ว
อืม
อืม
ไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเก็บกระเป๋าหายแล้วบ้างเนี่ย ไม่รู้หายไปไหนแล้ว
<laughs> เออ
อานิเยเองก็ลูกผีลูกคนเห็นไหม
ใช่
คือมันหนักเพราะว่ามันมันต้องมีคนเล่นร่วมที่มันแบบฝากบอลได้คือการขาดบิลเล่นป๊อปอันหนึ่งเนี่ย
อืมอืม
ผมไม่น่าเชื่อนะ
เรา
หนักเลยนะตัวเดียวนะพี่ธงนะ
ไม่เราก็คิดนะ แล้วเรารู้นะว่าสุดท้ายมันมีปัญหาแต่เราเชื่อว่าฟุตบอลมันไม่ได้ขาดใครคนหนึ่งแล้วมันตายแต่คราวนี้เนี่ยมันคือภัยร้ายที่มันซ่อนอยู่มันเกิดว่าบิลเล่นป๊อปเนี่ยมันมาหมกปัญหาที่มันอยู่ใต้พรมไงซึ่งพอมันขายหายปุ๊บเนี่ยมันกลายว่าเอ้ยสรุปแล้วแนวทางการเล่นมันอยู่ที่ต่างชาติจริงๆถ้าต่างชาติมันดีทุกอย่างมันก็ซ่อนมันหายหมดแต่พอต่างชาติไม่ดีปุ๊บเนี้ยมันอีลุงตุงดังหมดเลยสไตล์โค้ชก็เห็นด้วยอย่างที่พี่ธงบอกแหละครับ
ใช่ใช่ อ่า อ่า เออ อืมอืมอืม อ่า อืมอืมอืม
อืม
คือไม่ว่ารายวัฒน์จะมาต่อหรือว่าจะอะไรก็ตามอ่ะสุดท้ายถ้าปรัชญาทำทีมมันไม่ตรงอ่ะ
อืม
ดี เอ็นเอฟุตบอลของเมืองทองมันไม่ใช่ฟุตบอลลับ
เออ ใช่ใช่
ใช
ใช่ใช่
เพราะตอนกาม่ามาทำอ่ะ
่นั่นแหละเออจะพูดแบบนี้แหละอืม
คือ
อืมอืม
กาม่ามาทำเนี่ยถ้วยเต็มมือ
ใช่
อ่าผ่านบุรีรัมย์ผ่านเชียงรายมาแต่พอมาทำเมืองทองมันดีอยู่แค่ช่วงหนึ่งพอฤดูกาล
อ่าใช่
ที่ขึ้นมาตอนนั้นจากท้ายตารางกาม่ามาทำรู้สึกจบจบที่ห้ามั้ง
ใช่ ที่รอดอ่ะ อ่าพารอดก่อนปีนั้นปีรุ่งขึ้น
เสร็จปุ๊บพอมาเริ่ม season กาม่าก็ทำ
ไม่ได้
ไม่ work เลยเพราะว่า
ใช่
ดี เอ็น เอ ผู้เล่นมันแบบเหมือน
ไม่ไม่ไม่เหมือนกัน
สเปคที่มันถูกสร้างมาตั้งแต่สโมสรมันก็เล่นแบบนั้นแล้วก็โตก็เล่นแบบนั้นอะไรเงี้ยก็ก็อาจจะต้องคิดให้หนักถ้าเกิดว่าสมมติจะให้มาริโออยู่ถ้าคิดว่ารายละเอียดไม่มีก็ก็ต้องคิดใหม่ว่าจะเอาโค้ชคนไหนที่ทำแล้วน่าจะเหมาะกับผู้เล่นด้วยนะเพราะเดี๋ยวคุณตอนนี้คุณกำลังหาอ่ะไม่ต้องรอกันหรอกคุณก็กำลังหาตัวใหม่อยู่แล้ว
คนละแบบ ใช่ อืม อืม เออ
เออแล้วแล้วคุณต้องลงทุนเยอะขึ้นเหมือนตอนที่คุณเอาแดเลมา
ใช่ใช่ ถูก
กับเอ่อบูโน่บูโน่กาโยมั้งเป็นบราซิลที่มาตอนนั้นน่ะที่กาม่ามามันก็ช่วยทีมมันยกระดับขึ้นมา
อืม อ่า ก็ดันได้ตอนนั้นก็รอดไป
บอลไทยมันไม่หนีกันมากหรอกครับมันอยู่ที่คุณภาพตัวต่างชาติกี่ปีมันก็ยังคงเป็นอย่างนี้อยู่
อืมอืมอืม เออแต่ถ้าพี่ธงพูดก่อนเข้ารายการว่าแดนหนึ่งแดนสองเนี่ยเล่นได้
อืม
แต่แดนแดนสามเนี่ยไงพี่ธง
ได้สิ แดนสามเข้าไม่ได้
เออ
เข้าไม่ได้เพราะว่าก็ก็ความความเข้มในการป้องกันมันสูง
อืม
แล้วเป้าหมายแดนสามมันคือสี่เหลี่ยมแปดฟุตแปดหลา
เออ
เป้าหมายแดนหนึ่งข้ามแดนสองมันยาวต้องหกสิบกว่าเมตรก็เตะข้ามได้อยู่แล้ว
เออ
ครับ
แดนแดนสองเข้าแดนสามก็ยังพอข้ามได้แต่จะเข้าไปสู่อีกแปดฟุตแปดหลามันเข้าไม่ได้มันต้องใช้ฝีมือเยอะ
อ่า อืม อ่า
โอ้แล้วเมื่อวานบอลช้ามาก
ใช่ใช่ดูอยู่
คือก็ก็เมื่อวานเทโลคือถอยไปอ่ะก็อย่างที่พี่ธงบอกอ่ะ transition จากเกมรุกเป็นรับอ่ะ
มิดเลยอ่ะ
เดินนะเดินลงนะ
ใช่
ไม่เดินค่อยๆ
เนอะ
ไม่ได้ไม่
เดิน jog ลงนะไม่ได้วิ่งลงนะ
คือ ลงไปเป็นโซนนะพี่ธงเมื่อวานไม่ได้วิ่งลงไป
เพราะเมืองทองอ่ะพอเสร็จปุ๊บแทนที่จะ
หูหูตูมนะ
transition ไปเร็วได้บอลปุ๊บ
ย้อนกลับหลัง
ค่อยๆเตาะเตาะเตาะ
เออใช่
เทเทโล
แล้วก็ลง
ใช่
ก็ค่อย
ค่อยๆ jog เดินคือคือ
ก็เดินกลับ
ๆแล้วก็แน่นด้วย
แล้วก็เป็นอย่างนั้นเลยแล้วก็เป็นอย่างนั้นตลอด
ใช่ เออ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยทั้งเกม
อืมครับ
อ่ะมีคำพูดหลังเกมของมาริโอที่เขาบอกว่าเออจริงๆเขาประกาศเขาเขายื่นเรื่องลาออกตั้งแต่เกมกับ บี จี แล้ว แต่ว่าบอร์ดบอกว่าให้ทำต่อสุดท้ายเขาเลยบอกว่าเกมนัดสุดท้ายที่เขาจะคุมในบ้านที่เจอกับพีทีประจวบในสุดสัปดาห์หน้าเนี้ยจะเป็นนัดสุดท้ายของเขาแล้วอยากให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์เยอะๆ เขาบอกแบบนั้นนะพี่เจ
อืม
เออพี่ธงมองว่าอันนี้เป็นเป็นยังไงพี่ธง
สัมภาษณ์มีเนี่ยพูด
การสัมภาษณ์แบบนี้
ตามนี้
อืม
ถ้าฟังที่สัมภาษณ์พี่ไม่เห็นประโยคไหนลาออกเลย
ไม่มีใช่ไหม
พี่เห็นประโยคไม่เห็นมีประโยคไหนลาออกเลย
เออแต่เขาพูดเหมือนว่าเป็นเกมเกมสุดท้าย
มันก็เป็นในในแหละ
เออยังยังไม่มีลาออกดังนั้นถ้าใคร
อะไรเงี้ย
ยังเชื่อมั่นในมาริโอเกมสุดท้ายไปเชียร์เยอะเพราะเชื่อว่าถ้าชนะประจวบมาริโอจะได้อยู่ต่อ
อืม อ่า
จะไม่ประกาศลาออก
อ๋อเขาใช้แค่คำว่าเกมหน้าอาจจะเป็นเกมนัดสุดท้ายสำหรับผมอาจจะ
ใช่ ใช่ ใช่
อ่า
เอางี้ก็พูดกันแบบไม่ต้องไปโลกสวยหรอกคุณ <laughs> ให้มาริโอออกในที่สโมสรปลดคุณต้องจ่ายชดเชยเขานะ
อ่าถูก
เออ
สัญญาเขามีนะเขาเซ็นสัญญาตั้งสามปี
ใช่
อืม
แต่นั้นที่บอกว่ามาริโอออกไปออกไปอะไรยังไงเนี้ยคุณ
ใช่ สโมสรบอกใจเย็น
เออสโมสรเขาบอกว่าเฮ้ยใจเย็นเพราะว่ามันเงินเงินสโมสรต้องจ่ายเออบางที
ใจเย็นเออเงินกู เออเออก็จริง
ค่าตั๋วมาช่วยยังไม่พออะไรเงี้ยซึ่งอันนี้มันอยู่ที่สปิริตของโค้ชแต่ถามว่าแนวทางของเขาเนี่ยเขาก็พูดสัมภาษณ์ชัดเจนว่าเขาก็อยากจะออกตั้งแต่เกมอ่าบีจี
ก็จริงก็จริงก็จริง บีจีใช่
เพราะว่าเขาอยาก ให้พลิกสถานการณ์ให้ทีมทีมที่เขารักอ่ะเขาเขาเออที่ที่ที่คนแปลบอกเลยนะเออแต่ว่าสุดท้ายคือผมว่าอย่างที่พี่ธงพูดย้อนไปเมื่อกี้แหละถ้าคุณคิดว่ารายวัฒน์จะมาต่อคิวเนี่ยกับปรัชญาฟุตบอลที่มันไม่ไม่ตรงกัน
เปลี่ยนอะไรใหม่ๆ ใช่ใช่เขาใช้คำนั้นอืมอืม อาจจะไม่ไม่ไม่ถูกที่ถูกทางนะ
แล้วก็มันไม่ใช่แค่ปรัชญาเดียวเนาะสเปคผู้เล่น
ใช
ใช่ปีนี้ยังไงประคองมาริโอไปก่อน
ผมมอ่งเรื่องนั้นเป็นหลัก
เออ
อืมแล้วก็
ประคองมาริโอไปก่อน
แล้วก็ไปเติม ไปเติมพวกตัวที่มันต้องใช้อ่ะเขา
อ่าอ่า
ครับ
ขอบราซิลไปก็อย่าไปเอาแบบที่เอามาอีกแล้วกัน
อืมอืมอืม
ครับ
เออมันจะได้ลองดูว่ามันมันจบมันเป็นที่ใครแต่ว่าสิ่งที่สำคัญช่วงนี้คือประสบการณ์มาริโอชัดเจนว่าเรื่องการพัฒนาศักยภาพนักเตะเนี่ยมาริโอสอบตกกับกับเก้าเกมอันนี้ต้องยอมรับนะเพราะว่าตอนนี้ฟอร์มนักเตะตกทุกคน
เออเออ อืม เออ ใช่ใช่ ใช่
ตกทุกคนนะครับมีสมพรยศที่ดี
ใช่ใช่แล้ว
อืม
เพราะว่าอะไรป่ะ
แล้ว
รับเยอะ
ก็รับเยอะไงเพราะว่าบอลมาแล้วเซฟได้ก็คือดีแต่ที่เหลือเนี่ย
ใช่ กำลังจะบอกเลย
drop หมดเตอร์เองวีรเทพก็ drop น่าใจหาย
คือ คือถ้าสมพรยศฟอร์มดีหรือว่าได้ได้แสดงฝีมือเยอะๆแล้วทีมเออถ้าทีมภูมิใจ
แสดงทีมไม่ดี
อืมส่วนใหญ่ประตูที่ฟอร์มดีมันก็เป็นแบบนี้เจ๊ดำถูกมากก็มันเหมือน่ได้เกอาร์กับแมนยูอ่ะเซฟ
นี่แย่เหมือนกันนะ ใช่ ใช อ่ะปีปีสองสามปีก่อนนะเซฟโอ้โหมือเป็นระวิงใช่ใช่แต่ว่าเห็นด้วยกับพี่เจพูดนะในเรื่องของศักยภาพนักเตะเมืองทองหลายต่อหลายคน
เออก็เพราะว่าหลังมันห่วยไง เออเป็นแบบนั้น
อยู่ดีจากที่เคยโดดเด่นวูบไปเลยนะ
อันนี้หน้าที่โค้ชประสบการณ์เขาน้อยอ่ะ
วีระเทพอ่ะพี่ธง ระดับไปติดทีมช่วงทีมชาติถึงขั้นคุยว่าจะไปเจลงเจลีกกลายเป็นตอนนี้นี่แฟนบ่นกันอุบเลย
ไป ไปภูเก็ตเลยออกทะเลเลยตอนนี้
โอ้โหบอลโอ้โห
อืม เออ
บอลแบบ
ไม่ต้องไปไกลแล้ว
เออเอาเอาแค่นี้พอนะ
เอาพัทยาก็พอ
ภูเก็ตพอ
เอาบ้านเราพอนะ
เอาพัทยาก็พอเออใกล้ๆพอ
เออก็
ดูน้องไม่มีความสุขไม่มีความสุขในการเล่นดีกว่า
เออ
นั่นน่ะสิ
ใช้คำนี้
มันเหมือนกับขาดความมั่นใจ
เห็นไหม เออหรือว่าน้องมาใส่เครื่องนี้ด้วยนะน้องอะไรเล่นก็
อ่า อ๋อโอเคโอเค
หน้าตาน้องไม่มีความสุขเลย
อืมอืมอืม
ไม่มีความสุข
คือทุกคนมันก็อยากให้ผลมันได้ไงพอเล่นเพราะเกมแรก
ใช่มี
เล่นแล้วมันไม่
เข้าใจน้อง
ไม่ชนะ
ได้
เข้าใจน้อง
สองไม่ชนะ
อืม
ไอ้ที่ฟอร์มไม่ดีเพราะมันไม่มีความสุขดู
พอมาหาหลายเกมอ่ะ อืม
ใช่ใช่
รู้อ่ะอืม
กล้าๆกลัวๆแล้ว
ใช่
อืม
เออเออ
พี่ชาวิ่งจะเป็นลมอ่ะถามคำถามคือไอ้ที่วิ่งเนี่ยวิ่งเยอะเนี่ยมันวิ่งถูกที่ถูกทางเปล่า
ใช่ใช่ เพราะอะไรถึง
อ่ามันวิ่งเยอะเพราะมันขยันนะใช่แต่ปัญหาคือถ้ามันวิ่งตลอดเวลา
เออใช่
ตายเป็นลมตลอดอ่ะมันต้องวิ่งให้ถูกไงซึ่งเรา
เออใช่ใช่ใช่
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าเราจะบอกไงเราไม่ใช่โค้ชแต่เราว่าตอนนี้สิ่งที่มาริโอก็ต้องต้องรีบปรับรีบแก้คือการรักษาศักยภาพนักเตะแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นมาเพราะองค์รวมตัวนี้มันค่อนข้างแย่
อืมอืมอืม อ่ะ ตามนั้นตามนั้นนะอ่ะผลงานเนี่ยก่อนหน้านี้ฤดูกาล
ครับ
สองพันยี่สิบ เนี่ย ยี่สิบสอง นัด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ เจ็ด จบอันดับ เจ็ด นะ แล้วก็พอปีรุ่งขึ้นเนี่ยที่มันมันคล่อมปีปฏิทินแล้ว ก็เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เนี่ย สามสิบ นัด ชนะ สิบสาม เสมอ สิบ แพ้ เจ็ด จบอันดับ สี่ ปัจจุบันตรงนี้ เก้า นัด ชนะนัดเดียวนะ
อืม
เสมอ สี่ แพ้ สี่ ตอนนี้อันดับอยู่ที่ สิบสองนะ
ครับ
อืม
อ่ะรอดูแล้วกันกับมาริโอ ยูรอฟสกี้
ครับ